ตุนมากับพอยบริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal RoV Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากับพอยพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม สวัสดีชาว Cabal ทุกคนครับผม วันนี้นะครับอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ 8 มิถุนายน 66 มีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันนะ ก่อนอื่นครับผมกิจกรรมแรกครับเป็นกิจกรรม Upgrade Token Chaos นะครับ Upgrade Token Chaos เนี่ยมันมาวันที่ 8 นะครับ หรือวันนี้แหละ แล้วก็หมดวันที่ 14 นะครับ ซึ่งมาประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ เพราะว่าวันที่ 14 มันคือวันพุธนะครับ เป็นวันพุธหน้าเนาะหมดตอนเที่ยงคืนนะครับ รายละเอียดกิจกรรมเนี่ยมันบอกว่าเขาจะเปิดขายไอเทมที่มีชื่อว่า Upgrade Token Chaos ครับ อยู่ได้ 3 วันนะ อยู่ได้ 3 วันนะทุกคนแปลว่า ถ้าตีไม่เสร็จนะครับ ครบ 3 วันมันหาย อันนี้ระวังด้วยแล้วกัน ราคาเนี่ยอยู่ที่ 5.5M นะครับ ขายที่ NPC UI ตัวเดิมนะครับ แล้วทีนี้ พอคุณตีเสร็จปุ๊บเนี่ย มันแลกอะไรได้บ้างนะครับ สิ่งที่แลกได้ก็คือ 1 จะเป็นพวกเข็มขัดนะครับ จะมี Guardian Fighter แล้วก็ Sage นะครับผมซึ่งถ้าคุณแลกบวก8เนี่ย มันจะใช้ Upgrade Token เนี่ยแค่บวก6นะครับสำหรับขัด Guardian เนาะแล้วก็สำหรับขัด Fighter แล้วก็ขัด Sage เนี่ยใช้บวก8นะครับ ส่วนถ้าคุณอยากจะแลกบวก10นะครับไม่ว่าจะเป็นขัดกา Fighter หรือว่า Sage เนี่ยถ้าเป็นขัดกาเนี่ยใช้บวก8นะครับถ้าเป็นขัด Fighter กับ Sage ใช้บวก10นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะแลกบวก12ของสำหรับเข็มขัด Fighter Sage นะครับใช้บวก12เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นขัด Guardian เนี่ยใช้แค่บวก10นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแลกคอหรือ Carnelian นะถ้าเป็นบวก8นะครับคุณจะต้องใช้ Upgrade token บวก8เหมือนกันนะครับถ้าแลกบวก10นะครับคุณใช้ Upgrade Chaos บวก9นะครับ ถ้าแลกบวก12คุณใช้ Upgrade Chaos บวก12นะครับ ประมาณนี้นะครับที่เขาเขียนมานะแล้วก็ถ้าเป็น Talisman ครับผมถ้าบวก5เนี่ยใช้ Upgrade token เนี่ยบวก8นะครับถ้าเป็นบวก7เนี่ยใช้ Upgrade token บวก10นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นบวก9ใช้ Upgrade token บวก14นะครับประมาณนี้นะสำหรับ ของที่แลกได้ในนี้ กิจกรรมต่อไปครับผมกิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมRandom Box ของกล่องเงินนะครับเป็นยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยคุณสามารถซื้อได้เลยที่ NPC ยุย นะครับในราคา 20M นะครับในราคา 20M คุณสามารถซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหาของอะไรทั้งนั้น นะครับแน่นอนว่ามาเหมือนกันก็คือ 1 อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์หมดวันพุธหน้าตอนเที่ยงคืนนะครับทีนี้เนี่ย ไอเทมที่อยู่ในนี้นะครับ ถ้าเป็นใบ orb นะครับผมเป็นใบมันจะเป็นใบ orb ขั้น high ครับ ก็จะมี Sword Amp Magi Amp แล้วก็ Max Rate นะครับสำหรับอาวุธสำหรับชุด นะครับ แล้วก็จะมีพวก costume ต่างๆครับ costume ขอข้ามเนาะแล้วก็มีพวกการแตกเนาะ การแตกเจาะเนี่ยที่ออกจะมีเจาะแดงกับเจาะขาวนะครับ ก็คือของ rare เนี่ยมัน บอกตรงว่ามันคือของ rare ทั่วไปนะฮะแต่ว่าไม่มีของขั้น ultimate มาในนี้นะครับ แต่ว่ามันมีของขั้นขาวขั้นแดง แล้วก็มีขั้น medium ปะปายติดมาด้วยนะครับ พวกขั้น medium ก็จะเป็นพวก Epic Booster อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วของในนี้จะเป็นของขั้นแดงแล้วก็ขั้นขาวเนาะจะมีพวก Perfect Core แดง Perfect Core ขั้นขาวอะไรพวกนี้จะมีติดมาในนี้ด้วย นะครับสำหรับกล่องนี้ แน่นอนว่ามันเป็นกิจกรรมของสุ่มนะทุกคนถ้าอยากจะเปิดก็คือสามารถเปิดได้เลย 20M นะครับ กิจกรรมต่อไปครับ อันนี้เป็นกิจกรรมคูณนะครับ มันมี 2 รอบเนาะ รอบแรกเนี่ยมันจะเริ่มวันที่ 10 นะครับ ก็คือเดี๋ยวอีก 2 วันนะครับผมหมดวันที่ 11 นะครับตอนเที่ยงคืน วันที่ 10 เนี่ยเริ่มบ่าย3นะครับแล้วก็รอบที่ 2 เนี่ยเริ่มวันที่ 24 นะครับบ่าย3เหมือนกัน แล้วก็หมดวันที่ 25 ตอนเที่ยงคืน นะครับ คูณอะไรบ้างนะครับผมคูณ EP นะครับ 200%นะครับ คูณ skill EP 200%คูณ War EP 200%คูณ AP 200%คูณ สัตว์เลี้ยง 200% drop rate เพิ่ม 200 เปอร์นะครับ แล้วก็บล็อก drop rate เพิ่มอีก 200%นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับผม อันนี้จะเป็นกาชาใหม่ครับ ซึ่ง กาชานี้เนี่ยมันมาวันที่ 8 ครับหมดวันที่ 22 ก็เกือบ 2 อาทิตย์นะฮะมา แล้วก็กาชานี้เนี่ยมันเป็นกล่องสุ่ม กล่องบอสท้ายของแต่ละ dungeon นะฮะคือ ถ้าคุณลงดันไหวมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเปิดอันนี้นะ เพราะนั้นคือข้ามๆไปแล้วกันนะ ประมาณนี้ ต่อไปครับผมก็จะมีอัปเดต costume เข้ามาใหม่เนาะก็จะเป็นพวก costume ของ เรียกว่าชุดทหารเรือได้ไหมได้แหละนะ แต่ว่ามันเป็นสีดำนะประมาณนี้ก็อัปเดตชุดอันนี้เข้ามาเนาะซึ่งชุดเนี่ยจะอยู่ที่ 450 ฟอสนะครับ ส่วนหมวกเนี่ยจะอยู่ที่ 150 ฟอสเนาะใครสนใจก็ซื้อได้เลยนะครับตอนนี้ แล้วก็แพ็กเกจใหม่ครับผม อันนี้จะเป็นแพ็กเกจดันมังกรเนาะก็เขาก็จะให้ใบดันเนี่ยมา 3 ใบ แล้วก็ให้ Orb of the Dragon มา 1 อันนะครับ ซึ่ง Orb of the Dragon มันเอาไว้เข้าห้องพิเศษนะครับผม ห้องพิเศษก็ drop หลายอย่างเลย มันจะเป็นใบองค์ใบแอมเงินองค์เงินเอ็มมีหมดนะครับนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยซื้อได้นะครับ น่าจะวันละ 3 ครั้งแล้วรีนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ขายถึงวันที่ 22 เท่านั้นนะครับผมน่าจะได้ น่าจะวันละ 3 ครั้งนะแอดคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับผมอันนี้จะเป็นกำไลเทพนะครับ ประดับเทพรอบนี้นะครับ มาหลาย dungeon อยู่นะครับ dungeon แรกนะครับที่เข้ามาให้เลือกกันก็คือเขาหักนะครับผม dungeon ที่2ครับก็จะเป็นขวดขาวนะครับผม dungeon ที่ 3 ก็จะเป็นขวดเขียวนะแล้วก็ dungeon ที่4เนี่ยจะเป็นดันหนามประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะใส่ประดับเทพนะครับ ก็เลือกให้ดีแล้วกันจะเอาดันไหนไปลงต่อนะครับผมด้วยความที่กิจกรรมอัปเกรด Chaos Token เข้ามานะครับ แล้วใช้หินแจ ในการตีบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหินแจเนี่ยตอนนี้ราคาน่าจะกำลังดีดนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวอีก 2 วันเนี่ยมันมี drop rate เข้า 200%นะครับ ซึ่ง มันจะเข้าวันที่ 10 เนาะวันที่ 10 ตอนบ่าย3โมงก็จะเป็น วันเสาร์บ่าย3โมงนะครับ แล้วก็ไปหมดวันอาทิตย์เที่ยงคืน ถามว่ามันมานานไหมมันก็มาไม่นานครับ แต่ว่า ของเก่ามันก็น่าจะเยอะอยู่นะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ L แล้วก็เซิร์ฟ T นะตอนนี้ นะครับ แต่ก็คือแน่นอนว่าด้วยความที่มันมีกิจกรรมนี้แล้วก็มันมีของดีมาล่ออย่างเช่น talisman บวก9นะครับผม talisman บวก9เนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้ยาวมาก แล้วก็เป็นไอเทมคุ้มค่า นะครับสำหรับ ของ talisman เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นขั้นแรกที่เริ่มได้ Final Damage Increase นะครับ แล้วก็จะมี Final Damage Decrease มาด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ถึกขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดเป็น talis 9ตอนนี้เนี่ยแอดคิดว่าน่าจะไหวกันนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็นตีบวกเนาะแล้วก็ไม่ได้มีอัตราการสำเร็จเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะมันขึ้นอยู่กับดวงและก็เทคนิคของทุกคนนะครับ ส่วนพวกคอนะครับก็คือคอ10เนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว นะครับอ่ะ ใครที่ยังประดับไม่เต็มตัวเนี่ยแอดว่าตอนนี้เนี่ยคุณสามารถหามาใส่ได้นะครับ คิดว่าประดับน่าจะลงเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคนตีได้เยอะ แต่ถ้าคนตีได้ไม่เยอะก็นั่นแหละฮะ ก็จะอยู่ประมาณเดิมนะครับ แต่สำหรับคนที่ฟาร์มใจอย่างแอดแล้วถือว่าเป็นข่าวดีพอสมควรนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้นะครับ เท่าที่เจอแล้วมีเท่านี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเจออะไรอัปเดตขึ้นมาในเกมแล้วเขาไม่ได้มีแจ้งเอาไว้ในนี้นะครับ คอมเมนต์ลงมาได้นะครับผมเดี๋ยวทำปักหมุดไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ